อันนี้มันโกเลมเก็บกล่องใช่ไหมเนี่ย ในไหมครับใช่ไหมคะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่าเต้นน่ารักจัง
แน่นอน
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำลาวาบักร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เฮ้ย
ฮัลโหล อันนี้เด็กโอตาคุไหมครับฮัลโหล
โอ้โห ไม่ใช่เต็มเลย
อุ้ยอย่างนี้อ่ะไอ้เหี้ยที่อยู่ในบ้านมึงเดียวไอ้สัส
โอ้ย
พ่อมึงอ่ะ
เฮ้ย
ใครด่ากูวะ
ทำไมมันสุด
โอ้ยเข้ามาดิ
ฮะ
เฮ้ย
<laughs>
มุกเล่นเหรอ
กดเปิดมวยเหรอ
เหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ยเพื่อนเราโดนผีหลอกอ่ะ เองเซิร์ฟนี่แม่งมีแอดมินแน่เลย
เอ๊ะ
ะกูอ่ะแต่กูไม่ตกใจ
ก็มึงเลื้อน <laughs> มึงเปิดเพลงทั่ว map หรือเปล่า
เฮ้ยใครวะเองมันต้องมีใช่ไหมมันต้องมีอะไรวะมันต้องดังมันต้องมีคนติดตามอะไรวะคือมันต้องดังเหรอ
ทำไมผีมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยใครวะไอ้นี่แน่เลยเนี่ยไอ้ที่สามเนี่ยมันจำสแกร์เราอ่ะ
ที่สามว่ากูดิ
นะจ๊ะ
เพื่อนไอ้ที่สามเนี่ยเอ้ยโดนจำสแกร์ว่ะ
นะจ๊ะ
นะ
จำสแกร์กูไหมอ่ะ
นะจ๊ะจำเราได้ไหมอ่ะ
ใครอ่ะเอ้ยเพื่อนมันโดนจำสแกร์อ่ะมันใครทำเรา
เราลูกแก้วสวรรค์ไง
ใครจำสแกร์กูเหรอ
ใช่อ่ะ
เฮ้ย
ร้องไห้ดิ
เฮ้ย
มึงจำกูไม่ได้หรอกูลูกแก้วสวรรค์ไงมึงลูกแก้วสีแดงอ่ะ
มึงจำสแกร์กูอีกแล้วเนี่ยใครอ่ะจำสแกร์เรานี่กูโดน3 รอบแล้วนี่
เอออม
จะ
ได้หายกลัว
ผีโง่อ่ะกูไม่กลัวหรอก
ยังไงหายร้องยัง มา หายร้องหรือยัง
เหลือจัดชอบเลย
เห่าพ่อไหมเหี้ย
เฮ้ย
เอ้ยฮะ อะไร
ก็เพื่อนเองด่าพี่อ่ะ
แล้วอ่ะ
ใครเห่าวะ
เอามันรู้ได้ไงว่ากูด่ามันวะ
เอ้า อะไรเนี่ย เต็มเปล่า
เอ้า
คือตัวอะไรวะโกเลมเหรอโกเลมตัวจิ๋วเหรอ
โกเลมโกเลมจิ๋ว
ใช่ไหม
ไงบ้างครับน้องเดมไม่เจอกันนานเลย
เฮ้ยโดนอุ้ม
นี่ดูนี่ดิคนน่ารักเลยข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ
น่ารักไหม
เด้
ดูตัวข้างหลังหนูอะ
เรียบร้อย ไอพี่เขาไปกับเมียแล้วไปกับเมียแล้ว มันอยู่กับกลุ่มพวกเราแป๊บเดียวแม่งหนีไปกับเมียแล้วนั่นน่ะ
ใคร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 
ไอคนที่พี่นั่งอ่ะ
อ้าวอ้าวไม่มีเจมส์
ไปดิ
ถั่วอะไรเหี้ยแม่ง ไอ้เขามีเมียอะไรเหี้ยแม่ง
พี่เจมส์หาย
คนละเรื่องนะ
น่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักกว่าเมียกูอีกมั้ง
ดูดิแยกชิ้นส่วนใหม่
ได้
เฮ้ยอย่าไปทับเขาออกมา หลีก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 
เออ
ดูดิน่ารักอ่ะ
ENDHWE
น่ารัก
ตรงนี้ตรงนี้
ตกได้ปลาอ้วน
ไอ้
ปลาอ้วน
อะไรเนี่ย
เหี้ยตัวตะกี้น่ารักน่ารักที่ไหน หรือขอแบบตัวตะกี้กี่ น่ารักดี แบบ
อ้าวโดนก๊อป
ก้อนเหล็กโอ้ยพี่ชาย
ถ่ายรูปไหนถ่ายรูปไหน ดูน่ารัก
อ้าวไม่ตกใจเหรอหรือตกใจไปแล้ว
เฮ้ย
มาไอจีมาจุดรอเลยเนี่ยเร็ว
เขาบอกว่าเขาชอบพี่นะเขาบอก
เอาไม่ใช่กู
ตุ๊กตา
หัวทองตัวดำ
โอ้ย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 
อะไรพี่
โอ้ยเยี่ยมพากูมาเด้าอีก
อะไรนะ
พี่เปิดเพลงผมจะฟ้องแม่นะให้มาแบน
เฮ้ย
เฮ้ย
กูเหรอเปิดตูดเดี๋ยวนี้
อ๋อฮะ
pariwat
เฮ้ยเรียกชื่อไหม ไอ้ไต ใครเรียกชื่อวะ
เนี่ยพี่เป็นไงความฝันแม่งสูงว่ะ ไอ้
เหี้ยผู้พันไก่กูไปไหนวะ
ใครคือมือที่สามอ่ะ
ไม่รู้ เขาบอก
มันเกี่ยวอะไรวะ
ไปชอบเด็กติ่มแล้วโดนมือที่สามเรื่องไปละก็บอกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วบอก
จุดไป
นี่มันกระต่ายอ้วนสองตัว
ไม่รู้มีแต่
ขำเฉย
เดี๋ยวอันนี้มาขอ
ก็ถูกไป
กูให้เลยกูให้เลยเนี่ย
เงียบไหม
ถามมันดูสิมาถามกูกูจะรู้
เงียบไหมวะ
ผมว่าเป็นพี่เป็นตัวปลอมชัวร์
ได้เลย ตัวปลอม <laughs> กูกำลังขนาดนี้เนาะไอ้เหี้ย
ไอ้จมูก
อย่าหยาบคายนะครับทุกคน นี่ Roblox สำหรับเด็ก อย่า
จุดมาดิจุดมาดิ
อย่าผมอยู่กูเนี่ยวะอีนี่มึงรู้มาก
พี่ลองไปแก้ไงบนโต๊ะ XO นั่นดูอะ
ไม่ถ้าแต่งตัวในเกมเลื้อนแปลว่าตัวจริงต้องซีเกต
แล้วพี่
ไอ้สัตว์เอ้ยมันเตือนกูแล้วไอ้สัตว์
พี่ว่าพี่ก็เป็นคนปกติตลอดนะ
ไม่พี่ซีเกตหรอ
พี่ว่าพี่ก็ไม่เคย
เฮ้ยกินทำไมตกใจหมดเลย
อันนี้คือเพิ่งเจอกันในเกมเลยเนี่ยแล้วก็เกมเลยเนี่ย
น้องกัดไม่ชอบกระต่าย
เนี่ย
เมื่อกี้อะไรอ่ะจำสแกนเต็มหน้ากูเลย
ไม่ชอบกระต่าย
อ๋อคือเพิ่งเจอกันในเกมเหรอ
มันจำสแกนอัดผมเนี่ยโอ้ย
จะด่ากันทำไม
หนักแล้วว่ะ อะไรวะน่ะ
จริงพี่
ไอ้กินแบบโคตรปล่อยพลังอ่ะ
ใช่เป็นแบบนี่ไงเป็นแบบคนเขียนงานอย่างนี้ต้องฝึกพิมพ์
อ๋อ
ใช่
เจ็ดเก้
ใช่
ชอบอ่ะ ขออีกรอบ
ฮัลโหลไอ้กระต่าย
โอ้ยเหี้ย เอ้ยขอโทษ
หนึ่งกระทบสองนะพี่
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
พี่เนี่ยมันด่าหนึ่งกระทบสี่นะเนี่ยมันมีกระต่ายอ้วนกับคนอ้วนอีกสองคนเนี่ย
โอ้ยมึงไม่ต้องด่ากันหรอกมากูจุดให้แล้ว ส่งมา
ไอ้เหี้ยชื่อคุณไอ้ปาด ไอ้อ๋อไม่ใช่ตัวปลอมนี่หว่า
เฮ้ยเราได้เดี๋ยวเราให้นะ
ได้เลยไหนเร็ว
เฮ้ยกระต่ายเฮียเปิดหามันจะเปิดพีหาพ่อเหรอ
อ้าว
มึงไปว่าเขามึงโดนนะ มึงไปว่าเขามึงโดนจับสแกนนะเหรอ
เรียบร้อยหูดับ
ไอ้แว่น มึงโดนเหรอ
จะเปิดผีหาพ่อพ่อตายสัตว์
โอ้ตาย
เหรอพี่เอาไอ้นุ้ยที่พี่ไหนนุ้ยไหนไหนไหนไอชุดนอนเนี่ยพี่ไอชุดนอนเนี่ยไอชุดนอนเนี่ย
ผียังไงอะอยากโดน มึงเอาคนอื่น
เอาชุดนอนนี่พี่ไอชุดนอน
โอ้ยโอ้ย อะไรวะ
อยากโดนผียังไงอยากโดนผียังไงอะ
จะได้โดนอ่ะ เหรอพี่จัดให้มันดิพี่ เฮ้ยเอ้ย หมดแล้ว
อยากโดนผีหลอก
疲れたこの恋愛は特別な宝物だったと未来はネガティブだ今ダンスダンスダンス僕たちは今だろうに。